3สิ่งสำคัญนะครับ ที่ควรรู้ไว้สำหรับชาวตุลเพื่อเปลี่ยนชีวิตคุณมีอะไรบ้าง มาดูกัน
Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชยฌ๙มงคลโหราศาสตร์อินโดจีน
ในเรื่องแรกนะครับที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณนะครับ พวกเขามักจะมองว่าคุณเป็นพวกที่เชี่ยวชาญในการมองเทรนด์หรือมองกระแสความสวยงาม หรือศิลปะความบันเทิงแฟชั่นตัวไหนเนี่ย จะมา หาคุณหรือจะมาเป็นเทรนด์หรือจะสร้างโอกาสได้ยังอยู่นั่นเองนะครับ หรือยังสามารถที่จะยังอยู่ในกระแสหรือเปล่า หรือตัวไหนที่ยังจะเป็นตัวนำกระแสตัวใหม่ๆเนี่ยเรียกได้ว่าคุณรู้ทั้งหมดทั้งมวลเองนะครับ และคุณรู้วิธีการผูกมิตรต่างๆ ได้ดีอีกด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าภาพของคุณเป็นบวกสุดๆนั่นเอง เรื่องถัดไปนะครับก็คือเรื่องของโอกาสและโชคลาภนะครับ สิ่งดีของคุณชาวตุลนะครับ ก็คือเกิดจากการที่คุณสามารถที่จะ ลดในเรื่องของค่าใช้จ่าย ในสิ่งต่างเนี่ยที่มันเคยฟุ่มเฟือยเกินไปเนี่ยให้มันอยู่ในภาวะที่แบบพอดิบพอดีนะครับ ขึ้นกับความต้องการและให้เหมาะสมกับภาวะเศรษฐกิจนะครับ และรู้จักประหยัดและลดละเลิกนะครับ ว่าจะเลิกทำตัวแบบศิษย์ล้างครูซะลบล้างครูซะ คุณก็จะมีดีและโอกาสดีเนี่ยก็จะเข้าถึงคุณง่ายดายมากยิ่งขึ้นนั่นเองประมาณนี้ ประเด็นที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือเรื่องของพรสวรรค์ของคุณนั้นนะครับ สิ่งที่คุณเนี่ยมักจะรู้เท่าทันได้อย่างดี ก็คือสามารถที่จะ ตรวจสอบแก้ไข ในเรื่องของความเสียหายต่างๆ ว่ามันมีจุดรอยรั่วตรงไหน ใคร ทำอะไรที่มันไม่ดีไม่งามเนี่ยหรือผิดศีลผิดธรรม หรือผิดปกติวิสัยของวัฒนธรรมอันเดิมเนี่ยที่ควรจะต้องเป็นแบบปกติวิสัยไปเนี่ยคุณก็จะรู้นะครับ รู้ช่องทางต่างได้ดีนะครับเรียกได้ว่าเข้าใจเรื่องของใครทำให้เกิดความเสียหายด้านบัญชี ด้านกฎหมาย ด้านการเงินหรือด้านตัวเลขในสิ่งต่างๆ นั่นเองนะครับ และ โดดเด่นในการเดินทางในการติดต่องานต่างๆ อีกด้วยนั่นเอง ถัดไปมาดูเรื่องของตัวเลขนำโชคกันบ้างนะครับ ได้เนี่ยสำหรับชาวตุลก็คือเลข 0 เลข 1 และเลข 6
จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวราศีตุลดูดวงช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 69 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ